Good morning เพื่อนๆ ตื่นแล้วเสียงเจ้าเจ้าตี 5:30มาดื่มกาแฟวันนี้มุมกาแฟ Vivi จะดูแล ถึง2 อาทิตย์แล้วถึงวันที่จะให้วิตามินกล้วยไม้2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง ไข่กับนมสดนะคะ ตีเข้ากันแล้วก็หยอดหยอด ก็จะได้กล้วยไม้ไม่เคยซื้อค่ะ งอกขึ้นมาใหม่ เก่าแล้วก็ตัดออกวิธีดูแลนะคะ Vivi ก็จะดูแล มามุมกาแฟตัดออกแล้ววันนี้ฟังข่าวลิง ฟังข่าวลิงเนาะลิงสองตัวผัวเมียไล่ดูสิอันนี้ดอกใหญ่ๆนะก็ตัดออกนะคะ วันนี้2 อาทิตย์ ก็จะดูแลนะคะอันนี้ Vivi ตัดออกเห็นไหมตัดออกมันต้นเก่า อันนี้กิ่งนั่นนี่กิ่งเดียวงอกขึ้นมา นี่กิ่งนี้งอกขึ้นมาดอกใหญ่ไหมคะ ดอกใหญ่สวยไหมเนาะต้นเก่าๆก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็จะตัดออกมาตัดออก อันนี้เห็นไหมต้นนี้ก็ต้นเก่ากำลังจะงอกอีกแล้วต้องตัดตรงนี้นะคะ เห็นไหมกำลังงอกแล้ว เห็นไหมกำลังงอก เขาจะแข็งแรงนะคะ เพราะเขาได้รับโปรตีนจากไข่นมสดดอก ดอกก็ดกนะคะ ตั้งเนาะวิจะกล้วยไม้ก็ชอบอยู่รวมกัน <laughs> ดูสิวิตั้งยัด Vivi ทำไมมือเขียวจัง มือเขียวคืออะไรอ๋อมือเย็นฝรั่งเขาว่ามือเขียวปลูกอะไรก็สวยว่าสันอันนี้หน้าหนาวกล้วยไม้ต้องเอาเข้าข้างในนะคะ มันหนาวมันหนาวดอกใหญ่ ๆ นะคะ ให้วิตามินดูสิดอกดกเนาะดกไหมคะตั้งไว้ประดับในบ้านเราทำให้เรามีอรรถรสในการดื่มกาแฟมุมกาแฟของ Vivi นะคะ มาเลยมาดื่มกาแฟกับ Vivi มาดื่มเอาคือกลายเป็นด้านนี้ได้ปะเนี่ยมุมกาแฟ มุมกาแฟ นะคะ ไปดูข่าว ข่าว เดี๋ยวจะให้ดูข่าวลิง มีลิงสองตัว ลิงสองตัว เขาไปเที่ยวลิงสองตัวตอนนี้เขาไปแจ้งให้ตำรวจมาจับ อาศัยอยู่บนหลังคาบ้านแล้วเวลาเห็น ไม่รู้มาจากไหนเวลาเห็นเราเดินมาถือถุงอะไรมาวิ่ง ลิงเหียงมาสวดลวด วิ่งไล่กัดคนตอนนี้เขาแจ้งจับลิงนะคะ ใครที่ทำตัวเป็นลิงก็อย่าให้ทำชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ แซะสักหน่อยไหมไม่ได้แซะใครนะ <laughs> อันนี้ข่าวจริงๆวันนี้ข่าว ลิงผัวเมียแต่บางคนเป็นลิงตัวเดียวอาศัยอยู่บนต้นไม้ หารับจ้างค่าน้ำมันอันนั้นก็ลิงนะคะทำตัวคนแต่ทำตัวเป็นลิง บ้านไม่มีอยู่ไปอยู่บนต้นไม้ เอาพูดเองหัวเอง ลิงอะไรก็สวดลวดแท้ หางาน ลิงอ่ะไม่ทำการทำงานเหรอ หารับจ้างเหรอลิง ตอบให้ได้รับจ้าง มุมกาแฟสวยไหมบอกไปแล้ว ได้ 2 in 1 เมื่อกี้บอกวิธี ดูแลดอกกล้วยไม้ให้ดก ดอกใหญ่ดอกสวยนะคะ จำไว้นะคะนมสดกับ ไข่โปรตีนสูงสวยไหม มุมกาแฟ ขายบ้านแล้วก็กลับบ้านแล้ว นะคะฝากบอกลิง แต่ลิงตอนนี้ลิงกำลังขับรถไปไหนไม่รู้ภัยอันตราย